สวัสดีครับ ทุกท่านครับผมสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในกรงนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้มีกรงมานำเสนอครับเป็นงานสั่งทำของลูกค้าครับผม อันนี้จะเป็นซี่สีธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ย้อมนะฮะ อันนี้จะเป็นซี่ดำนะครับ ย้อมสีดำนะครับ สีที่ไม่ได้ย้อมดำครับ สีธรรมชาตินี่ครับ มันจะเป็นพวกนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ พวกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ราคา 1,500 บาทครับ ไม่รวมหัวกงนะครับ ไม่รวมหัวกงก็คือแบบนี้นะครับฮะไม่มีหัวกงนะครับ 1,500 บาทนะครับ ส่วนสีดำนะครับ ซี่ย้อมดำราคา 1,600 บาทครับผม เป็นงานสั่งทำนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม
ซี่ที่มีกระด้งเหรอครับ
นะครับ นี่นะครับส่งงานนะครับ วันนี้ 4 ใบครับผม ขอบคุณครับ ใส่หัว
อันที่มีกระด้งไม่ติดหรอ
ครับใส่หัวเข้าไปนะครับ <laughs> ถ้าเกิดท่านใดสนใจพร้อมหัวกงนะครับตะขอสแตนเลสนะครับ ทักมาได้นะครับผมบวกเพิ่มอีก250นะครับ ขอบคุณครับ